ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell อีกเช่นเคยครับคำเตือนเนื้อหานี้มี spoil คลิปนี้มี spoil ถ้าท่านไม่อยากโดน spoil แนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดู spoil กันทางเราครับ และหนังหรือภาพยนตร์ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันในวันนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวของมิเกลเด็กหนุ่มในเมืองบรองซ์ที่ห่างไกลจากความศิวิไลซ์จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นในเมืองของเขาครับเมื่อผู้คนเริ่มหายไปทีละคนทีละคนอย่างน่าสงสัยจนกระทั่งมิเกลนะครับได้เจอเข้ากับแวมไพร์ต่อหน้าต่อตาและเขาเนี่ยพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ต่อกรกับพวกมันครับและเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปแต่ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Vampire versus The Bronx ได้เลยครับ เปิดเรื่องมานะครับเราจะได้เจอกับเจ้าของร้านเสริมสวยที่ในตอนนี้นะครับเธอเนี่ยกำลังจะเซ็นสัญญาขายตึกให้กับแฟรงค์จากบริษัทเบอร์นาวครับที่มาเสนอขอซื้อตึกในราคาที่สูงกว่าปกติแต่แล้วจู่ๆนะครับก็ได้มีแวมไพร์โผล่เข้ามาทำร้ายเธอจากทางด้านหลังจนกระทั่งเธอนะครับเสียชีวิตในที่สุด และในรุ่งเช้าวันต่อมานะครับมิเกลพระเอกตัวจ้อยของเราในตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังติดป้ายประกาศจัดงานปาร์ตี้ริมถนนขึ้นไปทั่วทุกที่ของเมืองครับเพื่อช่วยในการบริจาคเข้ากองทุนบริกาหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เจอกับเพื่อนของเขาที่จะพาเขาไปจีบสาวด้วยการจะให้บัตร วี ไอ พี เข้างานปาร์ตี้ที่จะจัดขึ้นครับแต่พระเอกเนี่ยก็ได้โดนแม่มาขัดจังหวะเขาซะก่อนด้วยการบอกว่าจะหาพี่เลี้ยงให้ทำให้เขาเนี่ยต้องชวดสาวๆไป ไม่นานนักนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงประหลาดขึ้นในตึกที่กำลังจะก่อสร้างขึ้นใหม่ของบริษัทเบอร์นาวครับและด้วยความอยากรู้อยากเห็นของพระเอกกับเพื่อนเนี่ยพวกเขานะครับก็ได้แอบส่องเข้าไปภายในตึกเพื่อหาต้นตอของเสียงประหลาดนี้แต่พวกเขาเนี่ยก็ถูกขัดจังหวะเข้าอีกครั้งครับจากกอเลียที่ไลฟ์สดแกล้งพวกเขาให้ตกใจขายหน้าเล่น ตกดึกคืนนั้นครับระหว่างที่มิเกลกับเพื่อนๆเนี่ยกำลังเล่นบาสกันอยู่นั่นเองจู่ๆนะครับก็ได้มีรถคันสีดำขับผ่านมาพร้อมกับชวนให้เพื่อนของพระเอกเนี่ยกลับไปทำงานด้วยกันเหมือนเดิมครับแต่เพื่อนของพระเอกเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปเพราะเขานะครับยังไม่ต้องการเงินในตอนนี้ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเดินกลับบ้านกันครับแล้วก็ชนเข้ากับวิเวียนที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในเมืองนี้พระเอกเนี่ยก็เลยชวนให้เธอเข้าร่วมปาร์ตี้ด้วยกันครับเธอนะครับก็เลยอาสาจะช่วยแจกโปสเตอร์ของปาร์ตี้นี้ให้อีกด้วย หลังจากนั้นนะครับพระเอกกับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้แยกกันกลับบ้านของตัวเองฝ่ายมิเกลนะครับได้ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆแต่เขาเนี่ยก็ไม่ทันได้มองทางครับจึงไปชนเข้ากับกลุ่มนักเลงเข้าจนเขาเนี่ยได้ล้มลงแต่ฝ่ายนักเลงคนนั้นนะครับก็ไม่ยอมแล้วก็ได้วิ่งตามจะกระทืบพระเอกให้ได้ครับพระเอกของเราเนี่ยก็ได้ปั่นหนีสุดชีวิตแล้วก็ไปแอบอยู่ที่ชั้นใต้ดินของที่จอดรถแห่งหนึ่งฝ่ายนักเลงคนนั้นนะครับพยายามตะโกนเรียกหามิเกลแต่แล้วจู่ๆนะครับแวมไพร์เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็พุ่งเข้าดูดเลือดนักเลงคนนั้นจนเสียชีวิตลงไปต่อหน้าต่อตาของพระเอกทันทีครับ เมื่อมิเกลพระเอกของเราเนี่ยเขาตั้งสติได้เขาเนี่ยจึงปั่นจักรยานหนีไปที่ร้านค้าของโทนี่ครับแล้วก็บอกโทนี่กับเพื่อนของเขาที่เล่นเกมกันอยู่ถึงสิ่งที่เขาเพิ่งจะเจอมาแต่ไม่นานนักนะครับแวมไพร์ตนนั้นเนี่ยก็ได้เปิดประตูเข้ามาภายในร้านของโทนี่เขานะครับพยายามมองหาพระเอกแต่ก็หาไม่เจอก็เลยเดินออกไปด้วยสีหน้าท่าทางที่ไม่พอใจเท่าไหร่นักครับ หลังจากนั้นนะครับพระเอกเนี่ยได้พาโทนี่กับเพื่อนเนี่ยไปดูที่เกิดเหตุเพื่อเป็นหลักฐานนะครับว่าเขาเนี่ยเจอแวมไพร์จริงๆแล้วก็มีศพของนักเลงอยู่ที่นั่นแต่เมื่อไปถึงนะครับมันกลับเป็นเหมือนปกติเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลยพอเป็นดังนั้นนะครับฝ่ายโทนี่เนี่ยก็เลยไล่ให้เด็กๆกลับบ้านของตัวเองไปได้แล้ว ตัดภาพไปที่แวมไพร์ตนนั้นครับในตอนนี้เนี่ยพรรคพวกของพวกเขาได้ตามเก็บศพแล้วก็ทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในเช้าวันต่อมานะครับฝ่ายกอเลียที่ไลฟ์สดเล่าเรื่องราวถึงคนในเมืองที่ค่อยๆหายตัวไปทีละคนอย่างน่าสงสัยพร้อมกับบอกให้ทุกคนเนี่ยที่ดูไลฟ์สดของเธอระวังตัวกันด้วยนะตัดภาพไปที่พระเอกครับในตอนนี้เนี่ยเขาก็สงสัยบริษัทเบอร์นาวที่เข้ามากว้านซื้อตึกภายในเมืองนี้ไปหลายตึกเขาเนี่ยก็จึงได้นัดกับเพื่อนๆของเขามาเจอกันครับเพื่อปรึกษากันในร้านของโทนี่ เมื่อพระเอกและเพื่อนๆของเขาได้มาถึงร้านของโทนี่กันแล้วครับเพื่อนของพระเอกเนี่ยก็ได้เริ่มบทสนทนากับเขาทันทีเพื่อนของพระเอกนะครับได้บอกพระเอกถึงเรื่องต่างๆของแวมไพร์อย่างเช่นว่าแวมไพร์เป็นอมตะครับและพวกมันเนี่ยจะมีรังที่ซ่อนเพื่อหลบแสงอาทิตย์และถ้าแลกเงินกับลิ่มไม้เนี่ยต่อเข้าไปที่หัวใจจะทำให้ตายลงได้อีกทั้งน้ำมนต์เนี่ยยังสามารถนำมาใช้ตรวจหาแวมไพร์ได้เพราะน้ำมนต์นะครับจะเดือดขึ้นเวลาที่อยู่ใกล้กับพวกมันและสุดท้ายนะครับแวมไพร์จะเข้าบ้านเราได้ก็ต่อเมื่อเราเชิญมันเข้ามาเท่านั้น หลังจากนั้นนะครับพระเอกกับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้พากันไปหาหลักฐานเพิ่มเติมในบริษัทเบอร์นาวที่พวกเขาสงสัยครับเมื่อพวกเขาเข้าไปก็ได้แกล้งทำเป็นจะขอสปอนเซอร์กับแฟรงค์ผู้จัดการบริษัทเบอร์นาวและพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับแฟรงค์ครับแต่ในสภาพที่ผ้าม่านในบริษัทเนี่ยถูกปิดลงเพื่อกันแสงอาทิตย์ไม่ให้ลอดผ่านเข้ามาครับระหว่างที่พระเอกกับเพื่อนๆเนี่ยกำลังคุยกับแฟรงค์กันอยู่แฟรงค์นะครับก็ได้เสนอที่จะเป็นสปอนเซอร์ให้ในราคาที่สูงมากแต่สายตาของพระเอกนะครับกลับจับจ้องไปที่กระเป๋าสีแดงขนาดใหญ่บนโต๊ะทำงานของแฟรงค์เขานะครับจึงสะกิดเพื่อนของเขาให้ทำตามแผนที่วางเอาไว้ พอเป็นดังนั้นนะครับเพื่อนทางฝั่งขวาของเขาเนี่ยก็ได้แกล้งล้มลงครับเพื่อดึงดูดความสนใจจากแฟรงค์ก่อนที่เพื่อนทางฝั่งซ้ายนะครับจะหยิบกระเป๋าสีแดงเข้าไปใต้เสื้อของตัวเองทันทีก่อนที่จะมีคนเปิดประตูเข้ามาพอดีครับแต่แล้วคนที่เปิดประตูเข้ามาเนี่ยกลับเป็นวิเวียนสาวใจดีที่เคยช่วยพวกเขาแจกโปสเตอร์นั่นเองทำให้พวกเขานะครับได้จังหวะที่จะออกจากบริษัทเบอร์นาวไปเมื่อพระเอกกลับมาถึงบ้านนะครับเขาเนี่ยก็รีบเปิดกระเป๋าสีแดงออกในทันทีแล้วก็ได้พบเข้ากับแฟลชไดรฟ์ขนาดเล็กอันนึงครับฝ่ายพระเอกเนี่ยก็ไม่รอช้าที่จะเปิดมันดูจนพบเข้ากับไฟล์แบบก่อสร้างภายในตึกครับที่เต็มไปด้วยโลงศพในนั้น แต่เพราะว่าหลักฐานเนี่ยมันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเชื่อว่ามีแวมไพร์ในเมืองนี้ได้ครับพวกเขานะครับเลยจำใจต้องบุกเข้าไปในรังของแวมไพร์อีกครั้งแต่ก่อนที่พวกเขาจะไปกันนะครับเพื่อนของพระเอกเนี่ยเขาก็ได้เจอเข้ากับกุญแจรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดที่อยู่ในกระเป๋าสีแดงนั้นเข้าครับระหว่างนั้นเองนะครับกอเลียเนี่ยก็ได้ไลฟ์สดถึงสถานที่ที่บริษัทเบอร์นาวสร้างขึ้นซึ่งถ่ายให้เห็นถึงกล่องขนาดใหญ่นะครับที่ถูกขนเข้าไปโดยอ้างว่าเป็นตู้เย็นครับแต่รูปร่างของมันเนี่ยเหมือนกับโลงศพซะมากกว่า พอเป็นดังนั้นนะครับพวกของพระเอกเนี่ยก็รู้ได้ในทันทีว่านั่นคือรังของแวมไพร์แน่ๆพวกเขานะครับก็เลยคิดที่จะแอบเข้าไปกันในตอนนี้เมื่อไปถึงนะครับพระเอกกับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้แอบเข้าไปในรังได้สำเร็จและพวกเขานะครับก็ได้เจอกับโลงศพหลายโลงที่มีแวมไพร์อยู่ในนั้นพระเอกเนี่ยก็เลยรีบกดอัดวิดีโอเพื่อเก็บหลักฐานทันทีครับแต่พอจู่ๆเนี่ยเสียงโทรศัพท์ของเพื่อนพระเอกเนี่ยก็เกิดดังขึ้นทำให้แวมไพร์ที่อยู่ในโลงตื่นจากการหลับไหลไล่ตามล่าพวกเขาอย่างไม่ลดละครับแต่นั่นก็ไม่ทันนะครับที่พระเอกกับเพื่อนเนี่ยจะหนีออกมาจากที่นั่นได้ก่อน ไม่นานนักนะครับตำรวจเนี่ยก็ได้เข้ามาหาพวกเขาพร้อมกับบอกว่าพวกนายซวยแล้วล่ะและพวกเขานะครับก็ได้ถูกพาขึ้นรถตำรวจไปด้วยกันเพื่อไปที่บริษัทเบอร์นาวอีกครั้งครับเพื่อคุยถึงเรื่องที่พวกเขาเนี่ยถูกแฝงแจ้งข้อหาบุกรุกสถานที่ หลังจากที่พระเอกนะครับลงจากรถตำรวจมาเขานะครับก็ได้โชว์วิดีโอหลักฐานที่เขาถ่ายโลงศพมาได้แต่ภายในวิดีโอนะครับกลับเห็นแค่โลงศพแต่ไม่เห็นแวมไพร์อยู่ในนั้นเลยทำให้เขานะครับถูกสังคมตราหน้าว่าลวงโลกไปซะอย่างนั้นทั้งๆที่ในความจริงแล้วเนี่ยกล้องไม่อาจถ่ายแวมไพร์เอาไว้ได้ครับเพราะพวกมันเนี่ยไม่มีวิญญาณหรือเงาสะท้อนมันจึงไม่ปรากฏอยู่บนกระจกรูปถ่ายหรือว่าวิดีโอ แต่คนอื่นๆในสังคมนะครับต้องการให้พระเอกเนี่ยคืนเงินสปอนเซอร์ที่ขอมาจากแฟรงค์ด้วยฝ่ายมิเกลพระเอกของเราเนี่ยก็เลยประกาศกร้าวบอกทุกๆคนว่าผมจะคืนเงินให้ถ้าแฟรงค์ออกมาจากบริษัทในกลางวันแสกๆตอนนี้แต่ก่อนที่พระเอกจะพูดจบนะครับแฟรงค์เนี่ยก็ได้เดินออกมาจากบริษัทซึ่งทำให้ไม่มีใครนะครับเชื่อในสิ่งที่พระเอกและเพื่อนๆพูดอีกต่อไปแล้วพระเอกนะครับเลยจำใจต้องยอมคืนกระเป๋าแดงแล้วก็เงินให้กับแฟรงค์ไปครับแถมเขาเนี่ยยังโดนแม่สั่งกักบริเวณอีก ตัดไปที่ทางด้านของแฟรงค์ครับในตอนนี้เนี่ยเขาได้กลับเข้ามาในห้องของตัวเองแล้วก็เปิดผนึกกล่องออกและภายในกล่องนะครับก็มีกล่องเหล็กปริศนาขนาดเล็กอยู่ก่อนที่เขานะครับจะนั่งยิ้มอยู่คนเดียวพร้อมกับหยิบกุญแจออกมาจากกระเป๋าสีแดงครับแต่เขาเนี่ยก็ต้องโมโหขึ้นอีกครั้งเมื่อกุญแจเนี่ยมันได้หายไปจากกระเป๋าสีแดงของเขา กลับมาที่พระเอกกันบ้างครับเมื่อเขานะครับกลับมาถึงบ้านพระเอกเนี่ยเขาก็ได้หยิบกุญแจของแฟรงค์ขึ้นมาดูอีกครั้งครับพลางคิดนะครับว่าเขาเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างกับเรื่องนี้ตกดึกคืนนั้นนะครับเพื่อนของพระเอกเนี่ยก็ได้โทรเข้ามาบอกพระเอกว่าแฟรงค์เนี่ยเป็นข้ารับใช้ของแวมไพร์เขาเป็นคนเลยออกมาโดนแสงอาทิตย์ได้พระเอกนะครับก็เลยนัดเจอกับเพื่อนให้ไปเจอกันที่โบสถ์คืนนี้เพราะเขาเนี่ยมีแผนแล้วแต่เพื่อนอีกคนของพระเอกนะครับไม่เอาด้วยแล้วเพราะเขาเนี่ยไม่อยากซวยอีก เมื่อพระเอกกับเพื่อนนะครับมาถึงโบสถ์ในระหว่างที่คนอื่นๆภายในโบสถ์เนี่ยหลับตาภาวนากันอยู่ พวกเขานะครับก็ได้แอบออกไปขโมยน้ำมนต์แล้วก็ออกไปจากโบสถ์ด้วยกันได้สำเร็จครับทางด้านของโทนี่ในตอนนี้นะครับวิเวียนเนี่ยได้เข้ามาที่ร้านเพื่อซื้อของพลางคุยเรื่องของมิเกลกับเพื่อนๆไปด้วยแต่แล้วโทนี่นะครับก็สังเกตเห็นว่าในกล้องวงจรปิดเนี่ยมันไม่มีวิเวียนอยู่ในกล้องครับเขาเนี่ยตกใจกับสิ่งที่เห็นมากเขานะครับรีบโทรบอกมิเกลแล้วก็ฝากข้อความเสียงไว้ว่าวิเวียนเป็นแวมไพร์ แต่แล้วจู่ๆนะครับไฟในร้านเนี่ยก็ได้ดับลงพร้อมๆกันนะครับกับที่วิเวียนเนี่ยโผล่เข้ามาจากทางด้านหลังแล้วก็ดูดเลือดของโทนี่จนเสียชีวิตลงในที่สุดตัดภาพไปที่เพื่อนของพระเอกอีกคนครับที่ปฏิเสธจะช่วยพระเอกในตอนนี้นะครับเขาเข้าร่วมทำงานด้านมืดอีกครั้งเขานะครับโดนมอบหมายให้เป็น messenger แต่ต้องใช้ปืนเพื่อป่วนเมืองครับเพราะแฟรงค์เนี่ยต้องการให้พวกเขาปล้นใครก็ตามที่เฝ้าร้านอยู่อีกทั้งยังถูกสั่งให้ไปตามหาตัวพระเอกกับเพื่อนอีกคนด้วย หลังจากนั้นนะครับเพื่อนของพระเอกเนี่ยพยายามหาทางปลีกตัวออกแล้วก็หลบหนีไปนะครับเพื่อไปหาพระเอกในทันทีและเขาเนี่ยก็ได้เจอกับพระเอกที่หน้าร้านของโทนี่ครับแต่เมื่อพระเอกกับเพื่อนเนี่ยเดินเข้าไปในร้านภายในร้านนะครับกลับกระจัดกระจายแล้วก็เจอเพียงแค่สร้อยห้อยคอของโทนี่เท่านั้นก่อนที่พวกเขานะครับจะต้องรีบหนีออกจากร้านเพราะคนที่แฟรงค์จ้างมาจะจับพระเอกเนี่ยได้มาอยู่ที่หน้าร้านของโทนี่แล้ว แต่หลังจากที่ทุกคนออกมาจากร้านได้ครับพวกเขาเนี่ยกลับเจอเข้ากับแวมไพร์ทั้งสี่ตนที่ยืนต้อนรับพวกเขาอยู่พระเอกกับเพื่อนเนี่ยรีบวิ่งหนีไปในทันทีแล้วก็เป็นพวกคนของแฟรงค์นะครับที่มาเจอแวมไพร์เข้าแล้วก็โดนแวมไพร์เนี่ยจัดการไปทั้งหมด ทางด้านของพระเอกนะครับเขาและเพื่อนๆเนี่ยได้กลับเข้าไปในบ้านของพระเอกโดยที่วิเวียนนะครับเป็นคนพามาส่งเองแต่หลังจากที่ทุกคนเดินเข้าไปในบ้านแล้ววิเวียนนะครับกลับยืนรออยู่ที่หน้าบ้านไม่ยอมเข้ามาในบ้านสักทีพระเอกนะครับที่เห็นท่าทีของวิเวียนแปลกไปเขานะครับก็ได้หยิบน้ำมนต์จากกระเป๋าของตัวเองออกมาพอน้ำมนต์เนี่ยเดือดขึ้นกระทันหันพวกเขานะครับเลยรู้ได้ในทันทีว่าวิเวียนเนี่ยเป็นแวมไพร์ พอเป็นดังนั้นนะครับวิเวียนเนี่ยเธอก็ได้แสดงตนออกมาว่าเธอเนี่ยเป็นแวมไพร์และต้องการกุญแจคืนครับเธอเนี่ยได้รับภารกิจมาหาพื้นที่ตั้งรกรากให้กับพวกแวมไพร์ตนอื่นๆถ้าไม่คืนเนี่ยเธอจะฆ่าพวกเขาทิ้งซะพระเอกนะครับก็เลยทำทีจะเป็นคืนกุญแจให้แต่เขานะครับกลับสาดน้ำมนต์ใส่วิเวียนแทนทำให้เธอเนี่ยปวดแสบปวดร้อนจนหนีไปครับ ฝ่ายวิเวียนนะครับเธอเนี่ยได้กลับไปหาแฟรงค์และก็แวมไพร์ตนอื่นๆเธอนะครับถามแฟรงค์ถึงเรื่องที่จะซื้อตึกที่พระเอกอยู่ว่าจะสำเร็จไหมฝ่ายแฟรงค์นะครับก็ได้บอกวิเวียนว่าสำเร็จคุณไม่ต้องรอให้ถูกเชิญเข้าบ้านอีกแล้ว และในรุ่งเช้าของวันต่อมาครับพระเอกกับเพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจที่จะบุกไปที่รังของแวมไพร์เพื่อกำจัดพวกมันให้หมดไปพวกเขานะครับไม่รอช้าที่จะเอาอุปกรณ์ที่ไว้สู้กับแวมไพร์ทั้งหมดที่พวกเขานึกออกได้ไปด้วยครับ เมื่อเตรียมการเสร็จนะครับพวกเขาเนี่ยก็เดินทางไปที่รังของแวมไพร์ทันทีและแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้มาหยุดอยู่หน้ารังของแวมไพร์ซะแล้วและก็ไม่รีรอนะครับที่จะเดินเข้าไปภายในรังนั้นทันทีจนพวกเขานะครับได้ไปเจอเข้ากับแวมไพร์ที่นอนห้อยหัวอยู่บนเพดานพระเอกนะครับก็ให้เพื่อนคนหนึ่งนะครับออกไปจากที่นี่เพื่อเตือนคนอื่นๆในเมืองส่วนพระเอกกับเพื่อนที่เหลือเนี่ยจะจัดการกับแวมไพร์ในนี้กันเอง เมื่อได้ข้อสรุปกันแล้วนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้ปีนขึ้นไปบนเสาข้างๆแล้วก็นำไม้นะครับทิ่มเข้ากลางหัวใจของแวมไพร์ไปตนหนึ่งแล้วมันเนี่ยก็ตายลงจริงๆครับแต่ก็เป็นการปลุกให้แวมไพร์ตนอื่นๆเนี่ยตื่นจากการหลับไหลไปด้วยเช่นกันเพื่อนของพระเอกนะครับที่เห็นดังนั้นก็รีบปาลูกโป่งที่ด้านในใส่น้ำมนต์เอาไว้ไปใส่ที่แวมไพร์ตนอื่นๆให้ตกลงมาในทันทีครับ แต่พวกเขานะครับก็พลาดท่าทำกุญแจตกจนมันไปอยู่ในมือของวิเวียนเข้าครับเธอนะครับได้นำกุญแจเนี่ยไปเปิดกล่องในตอนแรกที่ภายในนะครับใส่ผงสีแดงเอาไว้มันนะครับคืออัฐิของแวมไพร์ตนแรกที่เป็นผู้สร้างแวมไพร์ทุกตนครับและถ้านำอัฐินี้เป่าใส่คนแล้วก็ดูดเลือดจะทำให้คนคนนั้นนะครับกลายเป็นแวมไพร์ในทันที พอรู้ดังนั้นนะครับพระเอกกับเพื่อนเนี่ยก็ได้รีบหนีออกมาจากรังของแวมไพร์ครับแต่แฟรงค์เนี่ยก็ได้ตามมาทันจนได้แต่ก่อนที่เขานะครับจะยิงทุกคนเข้าเพื่อนของพระเอกเนี่ยก็ได้พูดจนแฟรงค์ใจอ่อนแล้วก็ยอมปล่อยพวกเขาไปครับจนกลายเป็นแฟรงค์เองที่ถูกแวมไพร์ฆ่าตายแทน ระหว่างที่พระเอกกับเพื่อนๆนะครับกำลังหนีออกมาจากรังกันพวกเขานะครับก็ได้ต่อสู้กับแวมไพร์ที่ตามมาแล้วก็หนีรอดมาได้แต่พระเอกเนี่ยก็ต้องจนมุมให้กับวิเวียนครับเพราะเธอนะครับแข็งแกร่งเกินไปแต่แล้วคนในเมืองนะครับก็ได้มาร่วมกันต่อสู้กับวิเวียนจนกระทั่งพระเอกนะครับสามารถนำไม้เข้าไปทิ่มกลางหัวใจของวิเวียนได้สำเร็จ และแล้วนะครับเวลาเนี่ยก็ผ่านล่วงเลยไปสองสัปดาห์ต่อมานะครับงานปาร์ตี้ที่พระเอกจัดเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นงานนั้นนะครับมีคนเข้าร่วมงานมากมายทุกคนในเมืองนะครับแลดูมีสีสันกันขึ้นหลังจากผ่านเรื่องราวที่แสนน่ากลัวนี้ไปได้ครับก่อนที่หนังเนี่ยจะตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Vampire versus The Bronx ด้วยความคิดเห็นของผมนะครับหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าหนังเรื่องนี้นะครับมีพล็อตเรื่องที่ค่อนข้างเดาทางได้ง่ายแล้วก็ไม่ตื่นเต้นสักเท่าไหร่ครับแต่หนังเนี่ยก็ได้ให้ข้อคิดถึงการร่วมแรงร่วมใจกันทำให้พวกชาวบ้านและก็พระเอกเนี่ยสามารถต่อสู้แล้วก็กำจัดแวมไพร์ออกไปได้สำเร็จครับและเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับและหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ ห้าจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับและก่อนที่จะจากกันไปผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งนะครับในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมี Fan page Facebook กันแล้วครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากลองส่งหนังเรื่องไหนไหมผม spoil หรืออยากลองพูดคุยกันเนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์เพจด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับและในวันนี้นะครับไอวอนนาเทลก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ